อ่าวันนี้นะคะ คุณหนูแว่นก็จะมาให้อาหารเจ้ามังกรของเรานะคะ ลูกชาย เจ้าโรติมะ mangrovemonitor นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ได้เวลากินอาหารแล้วครับผม ชึบตัวโตใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนี่ <laughs> ปึ๊บนี่วันนี้เราเอากุ้งให้น้องกินนะคะ วันนี้เราจะไม่ป้อนน้องนะคะ แต่เราจะให้น้องเนี่ยลอง กินเอง อ่า เดี๋ยวจะเขี่ยให้ นี่ดูลักษณะการกินของ mangrovemonitor ฮะ สองตัวเลยเหรอ พะโล้ไปใส่ <laughs> สองตัวเลยเหรอคะ ถ้าจะหิวนะเนี่ย คาบก็ลอกดู <laughs> อย่าสะบัดนะมันกระเด็นโดนแม่นะคะ กินแบบนิ่มนวลสิลูก <laughs> สองตัวในคำเดียว หิวใช่ไหม <laughs> นี่คือลูกชายลูกฮักลูกแพงของฟ้าเองนะคะ ตัวนี้คือเริ่มโตแล้วนะ ดูถ้าเทียบกับแขน ตรงท้องเนี่ย เท่าแขนฟ้าตรงนี้เลย อืม <laughs> สะบัดเบาๆ อย่ากินมูมามสิโรติมะ <laughs> อ่ะ ค่อยๆกินนะ แม่จะนั่งเฝ้า วันนี้แม่ไม่ป้อนนะคะ อุ้ยน้องตกใจ วันนี้ไม่ป้อนให้น้องกินเอง เพราะว่าเราเทใส่ถ้วยอันบักใหญ่เลยนะคะ เลือกเอากินชิ้นไหน ว้าว อันนี้เขาเรียกว่ากินหรือเรียกว่าสวบนะ <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหมเอ่ย เหลืออีกหกตัวจะกินหมดไหมหรือจะอิ่มก่อน อ๋อ ยังกลืนในปากยังกลืนอยู่ นี่คือลักษณะการกินของน้องนะคะ พอน้องกินแล้วอ่ะ น้องก็จะมีพักไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆกลืน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขยอน ค่อยๆกลืนลงไป น่ะน่ะน่ะสะบัดเบาๆสิลูก <laughs> น้ำมันกระเด็นเต็มขาเลย ว้าว เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนท้ายคลิปนะ ว่าอาหารที่ฟ้าเทให้น้องแล้วน้องเริ่มกินไปเนี่ย น้องกินไปกี่ตัว แล้วใช้เวลาไปกี่นาที <laughs> อิ่มหรือยัง เหลืออีกตั้งห้าตัวแน่ <laughs> ยังกลืนอยู่ ยังกลืนอยู่ เอาอีกไหมคะ กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะกินต่อหรือว่าจะพอซัมนี้ <laughs> อิ่มหรือยัง เรามารอดูกันนะคะว่า โรติมะจะกินหมดหรือเปล่า เหลืออีกตั้งห้าตัว แล้วก็มีเสียงเพลงคอเบาๆนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน ก็จะแบบเป็นช่วงโรงเรียนเปิดเทอมด้วย ก็จะมีเสียงเพลงเบาๆ ไม่เบาแหละ อาจจะมีเสียงเพลงรบกวน <laughs> อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำดีไหม อิ่มแล้วไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวล้างปากไหมคะ อิ่มอะยังเหลือตั้งห้าตัว หึ เดี๋ยวรอดู ว่าน้องจะเดินหนีไหม เอาอีกไหมคะนี่ เอาอีกบอ เอาอีกบอ เอาอีกไหม อ่ะป้อนแล้วเนี่ย หรืออิ่มแล้ว กินทั้งหัวเหรอ คึบคึบอ่ะ น้องน่าจะอิ่มแล้วนะคะ เอาไหม เอาอีกไหม ชิบ เอาอีกไหม น่าจะอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าน้องยังยังคงอยู่ยังไม่เดินหนี แค่นี้แค่นี้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาอีกไหม โอเค ถ้าจะอิ่มแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าเนี่ยจะเอาน้องโรติมะไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวล้างปากด้วยเนาะไป ส่วนอาหารนี่เดี๋ยวที่เหลือคงจะให้น้องกบนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน โอ้โห ดูท่าอยู่ เต็มถ้วย พร้อมเสิร์ฟ ซูชิโรติมะ <laughs> จับปลาเผาเป็น ตัวเงินตัวทองเผา ใส่ถ้วยอย่างดี พร้อมเสิร์ฟใช่ไหม กินอิ่มแล้ว ดูสายตาจ้องมาที่แม่ โห ขึ้นถ้วยเลยเหรอ งั้น เอาไปทั้งถ้วยได้ไหม เอาไปเท <laughs> ไป ว้าว พร้อมกิน จริงจริงจริง <laughs> ดูหน้า ดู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  ไป พร้อมลงน้ำแล้ว ได้เวลา แกงรส <laughs> เครื่องเคียงพร้อม อ่ะลงค่ะลง ชึบล้างเนื้อล้างตัวชึบอืม อุ้ย ว่ายังไง กินจุ้งแล้ว กินจุ้งแล้วทำยังไง ทำความสะอาดสิคะ หืม กินจุ้งแล้วทำความสะอาดนะ ดูคราบก็ลอกอุ๊ย โตขึ้นทุกวัน คราบลอกทุกวัน ล้างปากยัง <laughs> อืม ไหน ดูแขน โรติมายืนสองขา เฮ้ย น้ำเข้าจมูก น้ำเข้าจมูกน้อง น้ำเข้าจมูกน้อง ขี้ไว้โรตีมาขี้ด้วย โรตีมาขี้ <laughs> น้องอึและกินเสร็จก็อึเลย อึสุดยัง สุดยังคะ สุดยัง หืม แกะข้ามในเท้า เปลี่ยนน้ำให้มะก่อนมะอื้อมาล้างอีกทีนึง ชึบแช่น้ำก่อนก็ได้อะ เป็นกาแฟแท้ ดูดูดู โอเคค่ะ วันนี้ฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องโรติมะเนี่ยได้แช่น้ำไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟ้านะคะสำหรับวันนี้ฟ้ากับโรติมะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย